ชูบิดู นานานา ชูบิดู นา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  ชูบิดู นานานา ชูบิดู คำเตือน เกมจะเซฟเมื่อคุณกดออกเท่านั้น เกมจะไม่เซฟเมื่อคุณกด อี เอส ซี Escape หรือ คุณจะออกเกมนี้หรือไม่ ใช่ กดเพื่อไปต่อ
ไปกันเลย
คำเตือน เกมนี้สร้างจากโปรแกรม PowerPoint โปรดห้ามใช้ปุ่มดังต่อไปนี้ ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาและปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพราะอาจจะทำให้เกมคลาดเคลื่อนและทำให้เกมไม่เป็นไปตามที่ผู้สร้างเกมตั้งใจ จะให้สิ่งนั้นๆเกิดขึ้น และความเสียใจนั้นได้เกิดขึ้นอีกต่อไป สวัสดี
ฮะ พูดอะไรวะ
สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJibgamer นะครับน้องๆวันนี้พี่จิ๊บก็ได้มากันอีกแล้วครับกับเกมนี้ครับเกมใหม่ของท่านแมนยูนั่นเอง ก็คือเกมเก่าแต่มาอัปเดตใหม่ ดี แอล ซี ใหม่เวอร์ชั่นใหม่ และนั่นก็คือภาคแยกออกมาจาก New Friend นั่นเองครับ เอาเลยครับน้องๆ ใครจำไม่ได้นะ ให้ไปดูในคลิปได้เลยนะครับ เรื่องราวของน้องฟ้าใสและพี่แมนยูนะครับ เด็กที่ไม่เคยได้รับความรักเลยนะครับ
เดี๋ยวใส่
และเขาได้เพื่อนใหม่นะ และทีนี้เขาก็ได้ มาชวนกันเล่นเกมนะครับ มันเป็นภาคต่อจากตอนนั้นนะ ใครไม่ดูไปดูนะครับ นั่นแหละ และแล้วครับ ฟ้าใสก็ได้ชวนพี่แมนยูนะครับ
แก้วใส
เออแก้วใสนะครับ ก็ได้ชวนคุณแมนยูมาเล่นเกมนะครับ เอาเกมนี้มันคือเกม My Singing Monster เองไปโหลดมาเล่นกันเลย เอาละเริ่มเกมเลยดีกว่านะฮะ ปิ๊ง ความเดิมตอนที่แล้ว ฉันยังจำมัน
แต่ละเสียง
ฉันขอดาวน์โหลดก่อนนะ
เสียง
แก้วใสว่าดังนั้น และไอซุงโทรศัพท์ที่ดีที่สุดได้โหลดเกม My Singing Monster มาแล้ว สุดยอดชุมบลากากลมๆมาแล้ว
ไอ
ซุมบาดาบา
โอ้โอ้
ซุมบากาคอมคอม เอาละครับตอนนี้เราได้มาเล่น My Singing Monster กันดีกว่านะมันจะเป็นยังไงวะไม่เคยเล่นเลยเกมนี้เอาเริ่มเกมดูสิ ไอ้เกม My Singing Monster มีภาคใหม่หรือวะเนี่ยมันเป็นยังไงวะมันภาษาไทยด้วยเวอร์ชั่นนี้สุดยอดจริงๆมีมินิเกมให้เล่นสามเกมนะ มีเกมที่หนึ่งเงาใครนะ เกมที่สองนี่ใครกันนี่ และเกมที่สามเสียงใครเอ่ยเอาล่ะ ผู้สร้างเกมวันนี้นะครับก็คือคุณแมนยูและเขามาด้วยจุดประสงค์ในการที่จะสร้างเกมนี้จะต้องทำยังไงครับเนี่ยผมต้องทำยังไงครับวิธีการเล่น
ไม่ไม่รู้ฮะ
ไม่รู้อ้าวเขาไม่รู้อะไรนี่คืออะไรครับผมต้องกดเข้าไปตรงนี้ก่อน อ๋อนี่มีเทศกาลด้วยนะน้องๆดูสิและมีโหมดต่างๆด้วยโอเคเรากดที่โหมด และเกมที่หนึ่ง สอง สามเงาใครนะ นี่ใครกันแน่และเสียงใครเอ่ยโอ้โหมีการซื้อด้วยเหรอเนี่ยมีเหรียญด้วยนะครับน้องๆอ๋อแต่นี้ราคาศูนย์บาทเอาละเราจะซื้อเกมที่ราคาศูนย์บาทก่อนแล้วกันนะเกมที่หนึ่ง เงาใครนะนั่นนี่ก็ยังมีการกดซื้อด้วยว่ะโอ้เท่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  ถามอย่างเดียวเขาถามอย่างเดียวเลยครับวันนี้นะเอาแล้วเราจะออกไปเล่นเกมมาดีกว่าเริ่มเกม เงาใครกันนะมาแล้ว
โอ้โห
มาทายกันว่าเงา monster ตัวนั้นคืออะไรกันนะเอาเลยฟราสทิปตัวที่หนึ่งเอาเลยครับโอ้โคตรยาก
ทีร็อก
มีเวลาด้วย
ทีร็อกแน่นอน
ทีร็อกทีร็อกผมรู้ทีล็อกทีล็อก มันคือแมมมอส ตัวที่สอง เจ้านี่มันนกหรือเปล่ามันมีปีกนะใช่ไหมมันคือนกมันคือนก อ้าวมันคือไซบอร์ด หุ่นยนต์ เจ้านี่ตัวใหญ่ๆมีหลายหัวนี่คอริสเตอร์แน่นอนเลยใช่ไหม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 แต่ผมว่าแอมบรัส
เห็นสาร
เจ้าปากกว้างตัวถัดไปโฮล่าหรือวะมีโฮล่าเลยเหรอกับป้อมป้อม
อะไรวะเนี่ยทายไม่คิดเลย โฮลาฮู
ป้อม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 แน่นอนไอ้ป้อมป้อมสีชมพู
โอราโฮราโฮ
สุดยอดเอาตัวถัดไปน้องๆใครรู้บ้างเจ้านี่มีปีกน่าจะเป็นผีเสื้อนะซินหรือเปล่าแมงซินหรือเปล่าฮัมบักหรือเปล่าโอ้ฮัมบักถูกเองแล้ว
รา ตัว ตัวอะไรวะ แมงซินคือตัวอะไร
แมงเขียว พาร์โซนากับแม็กพรีแม็กพาย ตัวอะไร
แม็กปีแม็กปี
แม็กปี โอ้พาร์โซนาครับผม
เออ
เอาล่ะแล้วเจ้าตัวนี้สัญลักษณ์แห่งเกมนี่คือเจ้าอะไร แมวหรือเปล่าเจ้าแมวหรือเปล่าแมวไม่ใช่มันคือเฟอร์คอน
มา เอ้า
เอาถูกอีกแล้วเอาเลยครับตัวนี้โคตรโหดเลยนะน้องๆนะใครรู้บ้างครับตีกองมีมือตีกองมีมือดัมเซอร์ตีกองมีมือดัมเซอร์
ชูก้าปีด
น็อกกินหรือเปล่าโอ้น็อกถูกอีกแล้ว เก่งชิบหายเลยนะครับโอ้ตัวนี้
เก่งเกินไปปะเนี่ย
ไม่มีฉากด้วยฮะ
เก่งเกิน
ซิกุรับกับพิกซิลนะพิกซิลกับซิกุรับผมว่าพิกซิลเจ้า ก้ามกุ้งถูกต้องอีกแล้วโอ้
โอ้มัน
ฟ้าใสอะแก้วใสทำไมมันอ่อนอย่างนี้วะเอาสมูเชลกับจิโอสนะครับ เจ้านี่ตีคริสตัลก็ต้องเป็นเจ้านี่แน่นอนสีชมพูสดใสโคตรเก่งเลยเราโอ้ได้รางวัล สุดยอดเลยฮะตอนนี้เราก็ได้เพชรมาห้านะครับแล้วก็เหรียญมาห้าสิบนะและเพชรห้านี้นะครับพี่จิ๊บจะเอาไปแจกน้องๆในเกมนะครับผมสำหรับใครที่มากดตอบกดคอมเมนต์กดไลค์เลยพี่จิ๊บแจกให้นะครับห้าเพชรนะครับโอเค
ห้าเพชรเนี่ยนะ
อ่าเอาละและอะไรต่อนะมีเกมอะไรอีก แก้วใส แก้วใสทำไมเงียบไปแก้วใสเธอเป็นแก้วใสสิ เงียบแก้วใสเธอพูดสิ อ๋อแก้วใสแล้วนี่ราคาหนึ่งร้อยอ่ะฉันจะซื้อยังไงล่ะแก้วใส ฉันต้องเล่นอีกรอบใช่ไหมเนี่ย อ้าว แก้วใสทำไมไม่มีเสียงวะแก้วใส ไอ้ใช่ไอ้แก้วใสมาแล้วแก้วใสมาเอาเราต้องเล่นอีกรอบใช่ไหมแบบนี้ เงาใครนะอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อจะเก็บเงินเพื่อไปซื้ออีกเกมหนึ่งนะ
ใช่แล้วฮะ
แก้วใสไม่พูดเดี๋ยวพูดเอาละตัวถัดไปเอาละครับตัวนี้ยากเลยนะ เจ้านี่เป็นเหมือนกับหุ่นยนต์แขนใหญ่ครับนั่นคอลิสเตอร์หรือเปล่านะมองคุณลาเสียบมือ
คริสเตอร์ไม่ได้ มาคุณลัส
เอาละตัวถัดไปเจ้านี่เหมือนกระดูกกันน้องหัวฟักทองมันคือยูนหรือว่าพังกิสตันเนอะพังกิสตันหรือเปล่า
ยูนก็บ้าแล้ว
เย
เอ้ ย
มันเก่งอีกแล้วเราเอาละตัวนี้ทริงหรือโบนาพิตี้นะเจ้านี่มันถือเครื่องดนตรีอะไรไม่เห็นมีสักอย่างน่าจะเป็นทริงนะโอ้ถูกอีกแล้
เอ้ย ตัวอะไรวะอ๋อ ไทรแองเกิล
ว ควายแดงเฮ้ยไม่ใช่
แรงมาก
ตัวนี้พรักบิลกับโลรัส ต้องเป็นเจ้าพรักบิลแน่นอนเลยไอ้ถูกอีกแล้ว
ลาวาลัส อ้าว
แก้วใสที่แกล้งตอบผิดนะบรัมกับบอสคัสบรัมบรัมนี่จะเป็นกบหรือเปล่านะ
เอ้ย บอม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  บอมบอม
บอสคัสหรือเปล่าโอ้มีเสียงประกอบถูกอีกแล้วบอสคุสนะ เออ
ออสกุส
ตัวนี้เป็นออสแท็กหรือเฟอร์เมนส์ครับออสแท็กหรือเฟอร์เมนส์เจ้านี่น่าจะเป็นผีวิญญาณนะเฟอร์เมนส์
ตัวอะไรเนี่ย
ถูกอีกแล้วผีเสียงหลอนหัวหลอดไฟมาเลยจ้าโอตัวนี้ครับสัญลักษณ์มาแบบชัดเจนมากเจ้านี่นะมีแตรแบบนี้ต้องลุงจีจุบโอ้ไม่ใช่ซูซ่าโอ้ย ซูซ่าหรือโซดาวะเนี่ย
เฮฮาทั้งคลิปนี้
เจ้านี่
เฮฮาทั้งคลิป
กัววาน่าหรือวิสแบงวิสแบงอะวิสแบงแน่นอนเป็นท้องฟ้าน่ารักโอ้ผ่านอีกแล้วโอ้เกมสนุกมากเลยเอาละและเจ้านี่ชูก้าวอกหรือชูกาบัสชูกาบัสมันยังมีเครื่องดนตรีนี่ว่าชูก้าวอกต้องเป็นคนร้องเพลงเย้ เดอะรัก คุณผ่านและคุณได้รับรางวัลอีกแล้วโอ้ผ่านอีกแล้วฮะ และเกมนี้นะจะมีมินิเกมอีกเยอะเลยนะครับซึ่งแก้วใสเอ้ยคุณแมนยูผู้พัฒนาเกมเขาใส่ไว้นะเอาละอันนี้โหมดต่างๆแล้วมีโหมดถัดไปหลังจากที่เราปลดล็อกโหมดที่หนึ่งได้แล้วเราก็จะไปโหมดที่สองนะ แก้วใสยังอยู่ไหม ไม่อยู่ นี่ใครกันแน่นี่คือคุณแมนยูนะครับโอ้
แก้วใสไม่อยู่
เราได้เพชรสิบได้แจกเพชรนะจริงๆนะเนี่ย เราต้องซื้อนะ
สิบเมตร
นี่หนึ่งร้อยหายแต่ว่าเพชรยังอยู่โอ้โหสุดยอดและเกมนี้เป็นเกมนี่ใครกันนะ นี่ใครกันแน่เออนี่กันแน่วะ
ใครกัน ใครกันแน่วะเนี่ย
เล่นมันเลยนี่ใครกันแน่เกมที่สองมาแล้วมาทายชื่อกันว่า
ไปกันเล ย
monster ชื่อนี้คือ monster ตัวใดและสามารถใช้การ์ดคำใบ้ได้นะ เอาละเจ้าตัวนี้อะไรวะ เอามีเวลาวะเอ้ยเปิดเงา เปิดเงา ซินส์ซินส์ เอาคุณไม่เล่นเราแข่งกันนะครับเอาในตัวนี้ตัวนี้จะเปิด
เอาดิ
เปิดเงาเปิดเงา
ตัวอะไรวะเนี่ย
โกรโกรโกร
เอาตัวถูกต้อง
อ้า โกรนะครับนกอินทรีพยองฟ้านะเจ้าตัวนี้เอาละตัวนี้
ยัง
ไม่ต้องเปิดเคนน่าแน่นอนเคนน่า
ยังยัง
เคนน่าอีกแล้วเจอถืออีกแล้วนะเอานี่ใครวะเนี่ย
โอ้ตัวอะไรครับเนี่ย
เจ้านี่ไม่ต้องเปิดเนี่ยเจ้านี่หมูไฟ ฟุตไฟนั่นเอง
หมู
ฟุตไฟ
หมูไฟ
เอ้ยนี่ไงหมูจมูกยาว สุดยอด
หมูแล้วนี่
เอาเลยเจ้านี่โอ้โหตัว
โอ้ โห
อาร์ นี่มานะยากเลยนะเจ้านี่น่าจะเป็น Rare Wubbox Rare Wubbox เปล่า
เวลาด่านนี้เร็วมากเลยฮะ
อา Rare Wubbox สีชมพูฮะสดใสมากเลยตัวถัดไปโอ้ตัวนี้ยากนะขอเปิดเงาดูสักหน่อยฮะ เอ้านี่มันบ๊อบบ็อกซ์ธรรมดาใช่ไหม
บอกบอก
เออบ๊อบบ็อกซ์อีกแล้วเอาถูกอีกแล้วฮะเก่งจริงๆตัวนี้อุ้ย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 เปิดเงาหน่อยเปิดเงาหน่อย โอ้ย
บอกกูปีน
สปรังสปรังสปรัง
บอกกูปีน
เอ้ยสปรัง
บอกกูปีนคือตัวอะไรวะ
เออเอาเลยครับตัวนี้นะตัวนี้ใครรู้ไหมฮะ
อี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 
อีอีอีนี่เจ้าดิสแน่นอนเจ้าดิส ดิส มันได้ถูกอีกแล้ว จะมาสู้กับ pjibgamer ได้ไงครับ โอ้โหข้าคือเจ้าแห่ง My Singing นะเออ ตัว S ดำไม่ต้องเปิดตัวนี้เชลบีดเนี่ยเชลบีดเชลบีดเชลบีดถูกต้องนะครับ
เออ
โอ้โหดูอีกแล้วโอ้เก่งที่หายเลย เอาละตัวนี้ กรำพายกรำพายค้างคาวผีค้างคาวผีสี่ปีกด้วยให้มีสี่ปีกมีสี่ปีกนั่นถูกอีกแล้วโคตรเก่งอีกแล้วครับโอ้โห
อ้าวเบาเลย
pjibgamer ว่ะ อันนี้ตัวจีขึ้นไม่จีเดก็จีจุ๊บแต่อยู่เมืองแพนก็ต้องเป็นคุณลุงจีจุ๊บแน่นอน เย้
อะ
เอาละคุณแม่ด่าแล้วว่ะ <laughs> เจ้านี่รู้เลยว่าเป็นใครเจ้ากระต่ายหูยาววัดเดิ้ลนั่นเองฮะนี่ขายาวด้วย
เชด เชด
นี่ไงกระต่ายม่วงขาเป็นตีนเป็ดนี่เงี้ยวัดเดอร์อีกแล้วและที่นี่ฮะเมืองอะไรเอ่ย เมืองนี้เจ้าทวร์กลิ้นยาวแน่นอนตัวทีแบบนี้
เวิร์ก
ทวร์กนี่ไงลิ้นยาว ถูกอีกแล้วและเมืองเดิมม็อกซี่ในเลนเจ้าปวกเจ้าปวก
มาเวอร์ ปวก
เจ้าปวก
อีปวก
อีปวกมาอีปวกมานี่ไงสับขาหลอกอีปวกมาแล้วจ้า
อีปวก
โอ้มาอีกแล้วว่ะ เอาเมืองนี้ฮะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ฮูยาโยนะเจ้านี่นะเป็นชาหูดแน่นอนนะชาหูดชาหูดชาหูดถูกแล้วโอ้
หูยายโอ
ชาหูดกระเบนจักรวาล และโอ้คุณได้รับสองร้อยสิบ รวยอีกแล้วเพชรเอาไปแจกจริงน้องๆแจกจริงนะเพชรนะ เอ้าต้องเล่นอีกครั้งนะครับเพราะว่าเงินไม่พอนะมันห้าร้อยใช่ไหมเกมสุดท้ายเนี่ย โอ้ไม่ได้ว่ะ ต้องต้องเล่นอีกครั้งนึงว่ะเอาล่ะน้องๆเรามาช่วยกันเล่นอีกครั้งนะ นี่ใครกันแน่ครั้งที่สอง
เฮ้ย
เจ้าใส่บอกว่า เอาละวะ เฮ้ยโอ้โหเจ้านี่
เฮ้ย โอ้ตัวห้าเลย
แกะน้อยแกะน้อยผมว่าแกะน้อยแกะน้อย
วลบรีวลบรี
อะ วาลาบีแกะน้อยมาแล้วแกะน้อยหัวนกมาแล้ว ตัวถัดไปโอ้โหอะไรวะเนี่ย
หายหัวนก
เจ้านี่รู้เลยตัวทุบพื้นตัวทุบพื้นนักกะเฮดแน่นอนตัวทุบพื้นตุ่ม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 นั่นนะ ถูกอีกแล้ว
แหกปากมาแชร์บอลเลย
เก่งที่หายเลยอะไรมาเนี่ยเอ้ยเฮ้ยอะไรตัวนี้ตัวนี้ขอเปิดเงาหน่อยครับ
อยู่หาย
เฮ้ย อ๋อไอ้ชื่อตัวใหม่ว่ะลืมชื่อมันบินนิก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  บินนิกเออถูกเกือบไม่ทันว่ะเออ เออเออ
ไอ้ sorry
อันนี้อันนี้ขอขอดูนะครับนี่ขอดูหน่อย
sorry
เงา มันชื่ออะไรวะไอ้นี่
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลืมชื่อเฉย อะไรวะมันชื่ออะไรวะลืมชื่อมันอะ
สปริตอะไรสักอย่างอะพี่อุ้ย
เฮ้ยรอบโบนัสมีรอบโบนัสด้วยอะไรวะ อะไรตัวนี้อะไรวะ โอ้โห ฮะเอ้ยเอาแล้วไอ้บ้า เห็นไปสองข้อ โอ้ยเห็นไปสองข้อแล้วพี่จิ๊บตกอันดับเนี่ยวะคนที่เก่งที่สุดในใน My Singing Monster มันตกอันดับเลยวะ มันบีบด้วยเวลาน้องๆจิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับโอ้โหและตอนนี้เราก็สามารถซื้อเกมถัดไปได้แล้วว่ะ น้องๆ ห้าร้อยเพชร โอ้โหเอ้ยห้าร้อยเหรียญไม่ใช่ห้าร้อยเพชรเสียงใครเอ่ยเอาแล้วน้องๆจัดไปฮะ
เฮ้ย
คุณแมนยูคุณอย่าทำเสียงพุบพับพุบพับอะไร เอาละครับและเกมสุดท้าย
โอ้
เกมเสียงใครเอ่ยมาแล้วโอ้เกมนี้จะเป็นยังไงนะฟังเสียงนะ
ย
มาทายกันว่าเสียงนั้นคือ monster ตัวใด มาแล้วจ้าเอาละเสียงอะไรนะลองฟังดูฮะน้องๆ เอาละตัวนี้เสียงมันกรองแบบเขาเรียกว่า beat นะ beat เป็นกลองวี
อิเล็กทรอนิกส์เหรอ
เอส ที อ่ะเป็นกลองแบบกลอง electric นะฮะ แล้วก็มี
ปุกปุกปุก
จังหวะมีแฉมีอะไรเงี้ยเจ้านี่คือ T-Rock แน่นอนฮะ T-Rock ไม่ต้องรอนับเวลานะตุบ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 เนี่ยอ่าเฉลยมาเลยพวก T-Rock เออถูก T-Rock ตัวถัดไปฮะ
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้โหตีกลองแบบนี้อ่ะใครรู้บ้างน้องๆเวลาเลื่อนไปแล้ว
ไอ้รู้วะเนี่ยผมว่าเชลบีนะ
ไม่ใช่นะเชลบีดอะไม่น่าใช่กองชุดเหมือนกัน
ก็น่าจะเป็นกองที่อยู่เมืองบ๊อบบินแน่นอน
เออ ดัมสโลเปล่า เป็นเฉลยให้พี่หน่อย
อ้าวเวลา เวลาพังอ้าว
อ๋อไม่ใช่นี่มัน
โอ้โห
ชูกระบีดโอ้โหโคตรยากยากเกินไปว่ะไม่เคยเข้าเลยมึงนี่
โคตรยากเลย โอ้โห โอ้โห
โอ้ยมึงนี่ ดีดเครื่องดนตรีคล้ายๆกับเครื่องสายนะครับซึ่งเมืองนี้มีไม่กี่ตัวในเครื่องสายอ่ะ มันน่าจะเป็น โคโตะนะโคโตะของของญี่ปุ่นเนี่ย
โบกาดหรือเปล่าโบกาด
ไม่ใช่โบกาเลยเซเลสเทียล มันชื่ออะไรนะไอหัวแมงที่มันดีดโคโตะอ่ะเครื่องสายอ่ะลืมชื่อมันเฉยเลยครับ
หัวแมงสคาราต้าสคาราต้า
เออสกาลาต้าใช่สกาลาต้า ชื่อมันโคตรยาวเลยตัวอะไรวะ
เสียง เสียงไปแล้วสคาราต้า
นี่ไงสกาลาต้านี่ครับตัวนี้เลยนะเอาละ
อ้าวเฮ้ย สคาราต้า
โอเคตัวถัดไปฮะ
สคาราต้า ตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนเดจาจินเลยอะ เหมือนเดจาจินเลยอะ
อ๋อเจ้านี่ครับ เจ้าออสแทร็กนะเจ้าเนี่ยเป็นเสาฮะพี่จิ๊บรู้
อ๋อ
นี่ไง
นึกว่าเดจาจินนะโถ
ไอเนจาจีนเนจาจีนอีกอย่าง อ่าตัวนี้รู้เลยฮะ น้องๆใครรู้ให้เวลาน้องๆตอบหน่อยเอ้าเร็ว
ว้าวว้าว
เออลืมชื่อเฉยเลยว่าไอ้เจ้าเจ้าเจ้าเค้กอะ
แจมแจมโบดแจมโบด
จัมโบรีจัมโบรี
แจม แจมเออแจมบุรีแจมโบด
แจมโบดแล้วพักออกมามาแล้วจ้าจัมโบรีครบรอบสิบปีนั่นเองเอาตัวถัดไปตัวอะไร
ตัวให้อะไรนี่
เดี๋ยว
ตัวอะไรวะ เหมือนเช็ดเท้าเช็ดมือ
เสียงบ้าอะไรวะ
แชะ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 
เดี๋ยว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 เอ้าเบลโบโอ้โหใครจะรู้วะเนี่ยคนตั้งเส้นเกมโหดเกินนะ
โอ้โห โอ้โหเนี่ย ปวดปากเลยอะ
เฮ้ย อันนี้ลุงคริสตันน่ะชื่อลุงอะไรวะ
จีโอด
ชอบจำไม่ใช่ลุงอะไรอีกตัวหนึ่งอะที่เขาดีดคริสตันที่หนวดอะลืมชื่อ มันชื่ออะไรวะ
เออเนี่ยไง
เฮ้ยโอแบตจะหมดเอ้า
อ้าว
เล่นจนแบตจะหมด เอ้าแก้วใสแบตหมดแล้วอ่ะเนี่ย
โอ้
กันในแชทก่อนปิดเทอมไหมคะแก้วใสกล่าวดังนั้น และเราก็เลย
เสียงสู้ชีวิต
เราก็เลยแบบว่าเออแก้วใสยังไงอ่ะเราก็จะไปเล่น My Thinking ต่อในภาคถัดไปนะแก้วใสกับเรายังไงเราก็จะเป็น
อืม
New Friend และเพื่อนที่ดีต่อกันถึงเราจะไม่ได้เป็นอย่างอื่น แวบ
อืม
แก้วใสยิ้มไม่คุณเฮ้ยคุณมีความหวังแล้วคุณแมนยูเอาอะเอาอะ
อะไรวะ
เอาอะแก้วใส ผู้ข้าเว้ย ไว้เจอกันนะเราไม่มีแชทนี่เราน่าจะคิดถึงเธอเยอะเลยโอ้ยคิดถึงกันเลย คิดถึงกันแล้วอ่ะ คุณเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย นั่นสิงั้นเราไปแล้วนะเบย์เออบ๊ายบายจะแก้วใส
เออ
แล้วมาเจอกันในแชทนะจ๊ะ ไป
เออ
อย่างที่เก๊กเบานี่โคตรที่เก๊ก เอามือออกกระเป๋าอะไรโคตรเก๊กเลย เอาเลยแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านและผู้ที่สร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับคุณแมนยูสองสามหนึ่งสี่นะไอ้สองหนึ่งสามสี่นะจำผิดนะ
เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
เอาดักต้องบอกว่าขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่สามารถเล่นเกมนี้จนจบนะ ผมนะครับแมนยูเชื่อเลยว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่เล่นจนจบเนี่ยต้องเป็นคนที่ชอบ My Singing Monster อย่างแน่นอน แต่ภาคนี้เป็นแค่ ดี แอล ซี นะไม่มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวพันกับภาคแรกนะครับไม่พันกันเลยนะครับภาคนี้เป็นภาคแยกออกมาเป็น My Singing Monster ที่อยู่ในเกมนะครับใครได้เล่นภาคแรกครับไปดูคลิปได้นะเกม New Friends นะครับฝีมือของน้องเมนยูนะครับที่มีความเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ในการสร้างเกมมากเลยนะครับผมเอาละเกมนี้ต้องชื่นชมนะครับและก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องเมนยูนะครับผม เอาละต่อไปเขาจะสร้างพัฒนาเกมอะไรมาให้น้องๆดูอีกและเกมเขาจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับ ฝากติดตามช่องพี่แมนยูในเต็ดด้วยนะครับแมนยูสองหนึ่งสามสี่กับช่อง pjibgamer นะ เราจะร่วมกันพัฒนาเกมให้ดีขึ้นนะครับ และเป็นสตรีมเมอร์ที่ดีนะครับผมเอาละคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะคุณแมนยูมีอะไรจะฝากสักนิดนึงไหมสำหรับเกมนี้
สตรีมเมอร์ที่ดี
มีอะไรจะแจกน้องๆไหมฮะ
เกมนี้ไม่แจกนะฮะ
อ๋อเขาไม่ยอมแจก
เกมนี้ไม่แจกนะฮะโดนลิขสิทธิ์แดงหมดแล้ว
เกมนี้ก็ไม่แจกนะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าน้องๆเอาไปเนี่ยนะครับ น้องๆเอาไปเผยแพร่เนี่ยเดี๋ยวคุณแมนยูจะโดนจับนะตำรวจจับนะ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ
<laughs>
ถ้าใครอยากเล่นนะเออเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์นะครับ คุณแมนยูเขามีช่องทางให้นะให้เล่นนะครับ แต่ว่าเก็บคนละสองร้อยนะครับผม โอเค คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีบ๊ายบายจ้า ไปพร้อมกับแมนยูเลยนะครับบ๊ายบายครับ
ไปแล้วครับ ไปแค่ห้องน้ำ
ไปขี้เลย
<laughs>